สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวเรืองวานิลามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็เรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกัน แล้ววัดลงไปที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ วางลงไปนะคะ แล้วก็พับลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนค่ะ วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่ง ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สอง ต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้แม่เหมียวใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือเอ้ยจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา เอามือกดลงไปที่ฐานให้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับขึ้นมา เส้นริบบิ้นอยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นจากขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ จับริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง หลังจากนั้นให้เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมา เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเส้นนี้ค่ะ แม่เหมียวเอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับริบบิ้นมาทางขวา ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้ เราเอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านในนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านใน นำปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา เราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาค่ะ ต่อมาค่ะ จับปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาครั้งที่สองนะคะ แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านในค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นนะคะ ให้หมุนไปทางขวาครั้งที่สาม หลังจากนั้นก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป ม้วนสามเส้นนี้ไว้นะคะเนี่ย ต่อมานิ้วโป้งเรานะคะ นิ้วโป้งเราด้านซ้ายให้กดลงไปที่เส้น ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างนะคะ ดึงออกมา ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นด้านบนสุด เอาสองเส้นนี้หลบมา นี่นะคะ เอานิ้วโป้งนะคะ ด้านซ้ายกดไว้ แล้วปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นด้านบนสุด เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมานะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอานิ้วกดที่เส้นไว้ พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกนี่นะคะ นี่ ดึงออกมา เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ก่อนดึงนะคะ เนี่ย กดไว้แล้วเราก็ดึงออกมา ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ ต่อมาเป็นเส้นที่สอง เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับขึ้นมาด้านบน สอดลงไปนะคะ ที่ใต้ล่างกลีบดอกนี้ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านบนนี้ ก่อนดึงให้เอานิ้วเอานิ้วกด ที่กลีบดอกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ ต่อมาเส้นที่สาม เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาด้านบน เอามือแล้วเราก็สอดลงไปนะคะ ที่กลีบดอกนี้ ก่อนดึงก็เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ เส้นริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมา หรือว่าขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวทำเส้นที่อยู่จากทางนี่นะคะ ทางขวามือเรา เราจับขึ้นมาด้านบนของเส้นแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ เส้นที่ชี้เข้าหา เอ้ย เส้นที่ชี้ไปทางขวา จับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้ว จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ หรือว่าใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้น จะมาทะลุด้านล่างนี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อมา ไม่ต้องยังไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อมาก็ชี้มาทางขวาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นนำเส้นริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา พับขึ้นไปด้านบน แล้วก็จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานเลยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้มาทางขวา นำขึ้นมาด้านบนแล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ดึงออกมา นี่คือเส้นสุดท้ายที่เราทำนะคะ ต้องเอาเส้นที่เราทำนะคะกลีบดอกที่เราทำไปไว้ด้านล่างนี่นะคะกลีบดอกนี้ด้วยนะคะเนี่ยกลีบดอกแรกที่เราทำไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึง ทีละเส้นทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะดึงกระชับแล้วก็คลายออกก็ได้นะคะให้กลีบดอกสวยงามเสมอกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราพลิกกลับด้านสอดเก็บตามลายเส้นริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทาง ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้เราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะเอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านใน นำปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา เราก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะนี่นะคะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบเข้ามาค่ะ ต่อมาค่ะ จับ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวาครั้งที่สองนะคะ แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้นะคะเอาเส้นนี้หลบเข้ามาด้านในค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นนะคะ ให้หมุนไปทางขวาครั้งที่สาม หลังจากนั้นก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป ม้วนสามเส้นนี้ไว้นะคะเนี่ย ต่อมา นิ้วโป้งเรานะคะนิ้วโป้งเราด้านซ้ายให้กดลงไปที่เส้น ปลายริบบิ้นนะคะชี้ขึ้นไปด้านบนพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะตรงเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาด้านล่างนะคะ ดึงออกมา ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นด้านบนสุด เอาสองเส้นนี้หลบมา นี่นะคะ เอานิ้วโป้งนะคะ ด้านซ้ายกดไว้ แล้วปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นด้านบนสุด เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมานะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอานิ้วกดที่เส้นไว้ พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดึงให้กระชับประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้น เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกนี่นะคะ นี่ ดึงออกมา เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ก่อนดึงนะคะ เนี่ย กดไว้แล้วเราก็ดึงออกมา ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ ต่อมาเป็นเส้นที่สอง เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับขึ้นมาด้านบน สอดลงไปนะคะ ที่ใต้ล่างกลีบดอกนี้ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านบนนี้ ก่อนดึงให้เอานิ้ว เอานิ้วกดที่กลีบดอกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้ ต่อมาเส้นที่สาม เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาด้านบน เอามือ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ ที่กลีบดอกนี้ ก่อนดึงก็เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ เส้นริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมา หรือว่าขั้นตอนต่อมานะคะ แม่เหมียวทำเส้นที่อยู่จากทางนี่นะคะ ทางขวามือเรา เราจับขึ้นมาด้านบนของเส้นแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ เส้นที่ชี้เข้าหา เอ้ย เส้นที่ชี้ไปทางขวา จับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วจับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ หรือว่าใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้น จะมาทะลุด้านล่างนี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อมา ไม่ต้องยังไม่ต้องดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อมาก็ชี้มาทางขวาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นนำเส้นริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวา พับขึ้นไปด้านบน แล้วก็จับที่ปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานเลยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย เส้นริบบิ้นนะคะที่ชี้มาทางขวา นำขึ้นมาด้านบน แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ดึงออกมา นี่คือเส้นสุดท้ายที่เราทำนะคะ ต้องเอาเส้นที่เราทำนะคะ กลีบดอกที่เราทำไปไว้ด้านล่างนี่นะคะ กลีบดอกนี้ด้วยนะคะเนี่ย กลีบดอกแรกที่เราทำไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึง ทีละเส้นทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ดึงกระชับแล้วก็คลายออกก็ได้นะคะ ให้กลีบดอกสวยงามเสมอกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้าน สอดเก็บตามลายเส้น ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทาง ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้เราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายเราสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ